สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนโครงการเรื่องกล้วยกัน สืบเนื่องเมื่อวานที่ว่าเด็กๆต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มดอกไม้หรือว่ากลุ่มกล้วย แต่โรงเรียนของเราและหมู่บ้านของเรามีกล้วยเยอะใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่
ใช่ค่ะเด็กๆก็เลยตกลงกันว่า เราต้องการเรียนรู้เรื่องกล้วย เรื่องกล้วยกัน เรามารู้ส่วนประกอบของกล้วยกันดีกว่าอ่ะหันหน้ามาฝั่งนี้ค่ะ นั่งดีๆค่ะ อย่ายุกยิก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 อ่ะต้นกล้วยเด็กๆเคยเห็นต้นกล้วยไหมคะ
เคย
เคยที่บ้านเราใบกล้วยสีอะไรคะเด็กๆอ่าใบกล้วยสีเขียวนี่ส่วนประกอบของต้นกล้วย
เขียว
ใบกล้วย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใบอะไรคะ
ใบตอง
โอเคพี่เกดเก่งมากใบตองนี่ใบตองกล้วยสีเขียว เราสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง ทำ
ทำ
ห่อขนม
ทำ ใช่
แล้วก็ทำอะไรคะกระทง
ทำโทกกระทง
กระทงใช่ไหมคะ กระทงที่เอาไปลอยใช่ไหมคะ อ่า เราเอาไปทำได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะนี่
กล้วย
อ่า คือกล้วยของเรา ถ้ารวมกันเยอะๆอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ ยาวๆนี่ เราเรียกว่าเครือกล้วย แต่ว่าถ้ามีอันเดียวอย่างนี้ เราเรียกว่าหนึ่งหวี อ่า ถ้าแยกออกมานะคะ เรียกเป็นหวี แต่ถ้ารวมกันเยอะๆๆๆยาวๆนี่เรียกว่าเครือกล้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะ ปลี อ่ะเขาเรียกว่าปลีกล้วย ส่วนดอกของดอกกล้วย เห็นไหมคะ มันยาวๆลงมาแล้ว มันส่วนดอกอยู่ปลายตรงนี้ เรียกว่าปลีกล้วยนั่นเอง เห็นไหมคะ เราเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ เปลือกตรงนี้เอาไปทำกระทงได้ใช่ไหม บางคนแม่ของเราก็ไปพับเป็นกระทงได้ แล้วก็เอาไปอะไรอีกคะ ไปต้มกินได้ อ่ะทำอาหารต้มกินได้ ไกด์มองมานี่ค่ะไกด์ขา แล้วส่วนนี้ ส่วนลำต้นกล้วยตรงนี้นี่สามารถเอาออกมาปอกเปลือกออกมาอย่างนี้ได้เห็นไหมคะ ออกมาเป็นชิ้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 นเรียกว่า ถ้าสีดำๆข้างนอกเรียกว่ากาบกล้วย แต่ถ้าข้างในเห็นไหมคะกาบกล้วยมันจะอยู่ข้างนอกๆใช่ไหมคะ ที่มันแข็งๆอ่า แต่ว่าถ้าข้างในตรงนี้ เราเรียกว่า หยวกกล้วย หยวกกล้วยเอาไปทำอะไรได้บ้าง
กระทง
เออ กระทง ถ้าเราไม่แกะเห็นไหมคะกระทง เอาไปทำเป็นฐานกระทงใช่ไหมคะ
ใช่
ฐานกระทงสามารถลอยน้ำได้ แล้วก็หยวกหยวกกล้วย ถ้าเราทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้ เราก็เอาไปต้มกินได้ ทำกับข้าวได้ คุณแม่เราจะทำให้กิน เรามาเรียนรู้เรื่องกล้วย นี่คือส่วนประกอบของกล้วยและเป็นรูปภาพใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่
ต่อไปเรามาเรียนรู้เป็นของจริง คุณครูเอาของจริงมาให้เด็กๆดู ขยับโต๊ะนิดนึงนะคะ นี่ของจริงเลยคุณครูเอามาให้ดู อันนี้ก็คืออะไรคะเด็กๆ
ปลีกล้วย
อ่ะปลีกล้วยปลีกล้วยมันมีดอกของมันเห็นไหมคะ พอ กล้วยมันยาวๆเป็นเครือลงมาปลายๆมันก็จะกลายเป็นปลีกล้วยคือดอกกล้วยนั่นเองดอกกล้วยแต่ว่าบ้านเราเรียกว่าปลีกล้วยสามารถแกะเอาตรงนี้เห็นไหมคะ เอาไปทำกระทงได้แล้วก็ข้างในข้างในที่อ่อนๆแล้วฝานออกมาข้างในอ่อนๆก็เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกได้เหมือนกัน และต่อไป กล้วยถ้ายังไม่สุกมันคือกล้วยอะไรคะเด็ก
กล้วย
ๆอ่ะกล้วยดิบมีกล้วยดิบ กล้วยดิบสีอะไรคะ
เขียว
สีเขียวเขียวภาษาอังกฤษว่า
Green
green สีเขียวกล้วยดิบสามารถทำให้เราเอาเป็นยารักษาโรคได้โรคอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ โรคท้องเสีย กล้วยที่มันดิบๆเนี่ยนะคะแกรักษาโรคท้องเสียได้กล้วยมีหลายชนิดกล้วยหอมทองกล้วยเล็บมือนางเล็กๆอย่างนี้ก็น่ากิน แล้วก็กอมัน
สุกมันก็สีเหลือง
สุก สีอะไรคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า
Yellow.
yellow สีเหลืองดูสิเรามาชิมดูซิว่ามันมีรสชาติยังไง ครูจะแบ่งให้เด็กๆเลยนะคะ อ่ะหนึ่งคน ชิมดูค่ะชิมรสชาติดูนะคะว่ามันจะอร่อยไหม อ่ะอุ้มนะแกะกินเลยค่ะ กินตอนนี้ได้เลยนะคะกินตอนนี้ได้เลย